ฮัลโหล test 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 ฮัลโหล test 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 ฮัลโหล test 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 ฮัลโหล test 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 ฮัลโหล test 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 ฮัลโหล test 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 ฮัลโหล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  ฮัลโหล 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 test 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 ฮัลโหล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  ฮัลโหล ฮัลโหล
อะไร
ไอ้หนึ่งอยู่ปะเนี่ย
อยู่
มันบอกแฟนโทรมาแป๊บนึง
เอาเดี๋ยวไอ้ป๊อปไปเดี๋ยวไอ้เตอร์หายพอไอ้เตอร์มาไอ้หนึ่งหาย
กูอยู่ตลอด
กูคงได้เล่นเด้อ
<laughs> เดี๋ยวพอหนึ่งมาเดี๋ยวกูไปเข้าต่อ
ดู setting
กูเจอมัน
วันนี้คงได้เล่นแหละแล้วอีกคนนึงเราของใครของเราอ่ะใครนัดเหรอ
พร้อมพร้อมเสมอผมว่า
อีกคนคือนัดเหรอ
ไอ้ฟ้าอะ
เอออีกคนนัด
ฮัลโหลมีไร
ดู setting
เออมาแล้วเหรอ
รอนัดอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใน OBS หน่อย
ฮะ
ดู setting ใน OBS หน่อย
setting อะไรมึงก็เปิดไลฟ์สดดิ
คือเสียงตอนนี้กูลองอยู่แล้วเสียงมันจี่เสียงมันดังแบบไมค์กูมันแปลกๆอ่ะ ลองดูลิงก์กูได้
ไหนมึงเปิดมึงเปิดดิ
ผมว่า นั่น
เปิดเปิด
ไอ้ฟ้าอะ
เปิดไลฟ์สดอะ
เปิดแล้วเนี่ยลองดูดิเห็นปะ
เออมาแล้วเหรอ
ดู setting ใน OBS หน่อย
พูดเสียงเหมือนจะจีเลย
ดู setting ใน OBS หน่อย ปกติเหรอ
เออ
เออตอนแรกเออมันปกติแล้ววะ คือเสียงตอนนี้กูลองอยู่แล้วเสียงมันจี่เสียงมันดังแบบไมค์กูมันแปลกๆอ่ะ
ไม่แปลกนะมันจะแปลกที่อะไร
ลองดูลิงก์กู
บัตรคุย กูคุยกับ
แล้วทำไมไม่ได้ยินเสียงพวกมึงเลยวะ
ไอหนึ่งมีไอ้นัดเปล่าเนี่ย
เปิดไลฟ์สดอะ
เปิดแล้วเนี่ยลองดูดิเห็นปะ
นัดเล่นด้วยเปล่าผมจะได้ไม่ชวนฟ้า ขาดเปล่าหรือครบหรือยังไงอะไร
พูดเสียงเหมือนจะจีเลย
ปกติเหรอ
เออ
เออตอนแรกเออมันปกติแล้ววะ
ไอ้เฮียมีได้แชมป์เฉย
มาลองเล่นสักตาหนึ่งเลยมา ไหนอะพร้อมยังอะไอ้ฟ้าได้ไอ้นิกไอ้นิกฟ้าอะ
ขาดอีกคนนึง จะเอาไอ้ฟ้าใช่ไหม
ก็มันไม่มีคนแล้วนะ
มันบอกว่า
ก็กูถามอยู่มันไม่ตอบ
ไอ้ปอบอกว่าคนครบแล้วบอก
ครบอ๋อจะเล่นอะนะ
อืม
คนเราครบรอต้องรอพีเอ็มไง
ฟ้าครับเล่นดอทเอกันไหม เล่นดอทเอกันไหม
แล้วแล้ว แล้วแล้วเอกไปไหน
แรงครับ
อยู่นี่จ้า
ทำไมอ่ะ ก็เดี๋ยวกวีมาค่อยเล่นนะ ไม่รู้ว่าน่าจะกลับมาสัก
ไม่เสียงสะท้อนไว้แต่
กี่โมงอะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเล่นอยู่แล้วล่ะถึงชวนอ่ะ
เสียง เสียงใน stream กูหรือว่าอะไร
แล้วเต็มมึงอะแต่กูฟังเสียงงงหมดแล้วเนี่ย
มันเล่นแน่นอน มันกำลังเซียนเชื่อผม
เสียงเป็นไงวะกูไม่ได้ยิน
ถ้ามันเล่นฟันเล่นนะ ก็ดูก่อนว่ามันมากี่โมง
เสียงเป็นไงหนึ่งแล้วมันขอดูหน่อยดิมึงตั้งค่าไงวะทำไมเสียงกูมันเป็นอย่างไงนะ
เนี่ย ไอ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 ฟ้าบอกว่า
ก็เดี๋ยวก็มีมาค่อยเล่นนะ เปิด YouTube อยู่ใครเปิดไลฟ์สดใครเปิดฟังอะไรอยู่
ฟ้าคุยกับแฟนอยู่
คาเวนนี่ไงสมชื่อทีมเหลือเกินก็ มีคุณถือว่ามีคุณสมบัติแล้วกันนะ เข้าโอดีได้
ไอ้เหี้ย
ของไงแล้ว
อีกคนนึงไม่หามา
อีกคนนึงเหรอใครอ่ะ อีกคนนึงไอ้หนึ่งมีใครวะ
ใครใคร เนี่ยเสียงใครวะอ๋อ เสียงกูเอง
ไอ้ควาย
อืม
อีกคนหนึ่งก็มีไอ้ต้าแต่ว่าไอ้ต้ายังเล่นแรงไม่ได้
ก็บอกมันจะหลอกเลยนะห้าแต่ของมันเนี่ยในกลุ่มเนี่ยไปคุย
ฮะ
มันบอกจะเล่นห้าห้าเลย
ก็เล่นธรรมดา
เออก็เล่นธรรมดาก็ได้มา ตื้อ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 
ว่าแฟนกูโทรมาอีกแล้วแป๊บนึงนะ นี่เดี๋ยวกูคุยหลายหลายที่เหลือเกิน
ไอ้นิกไปไหนเข้าเวรอ่ะ ร้อยเข้าเวรกันหมด
ไหนอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ยแล้วอันนี้ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้มันไอสัตว์อยู่จะหายก็หาย
เอ้าไอ้สัตว์อยู่ดีๆก็ไปเฉย
What the fuck
อะไรเนี่ย
ฮัลโหล
เฮ้ยปอมาปอมาเร็วขาดหนึ่ง
เออเนี่ยมาสัตว์คันหนึ่งแล้ว
แล้วห้าห้า
ไอพีมันมาดึก
ห้า
ไอพีมันกับไอฟ้ามันมาดึก
เดี๋ยวก่อนเว้ย
เสร็จแล้ว กูไม่สั่งนะ
มึงก็สั่งไปสิ
ไม่สั่งนะ กูจะได้แบบผ่อนคลายอ่ะ
ได้มาผ่อนคลายคือต่างคนต่างเล่นใช่ไหม
ไม่จัดไง
นะ ไม่ใช่ต่างคนต่างเล่นแต่แบบว่า
ไม่ต้องแรงอ่ะ
ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบไม่ต้องจริงจังมากอ่ะ
อ๋อก็เล่นแบบไม่จำดับไปใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
ก็อาจจะซ้อมระบบทีซ้อมอะไรแบบแต่ว่ากูไม่สั่งนะแค่นี้
อ่ะได้
อาจจะคิด fucking hero
ก่อนแข่งเราต้องเล่นชิวๆใช่ไหมไม่ต้องแบบเข้ม
นะ ก็แล้วแต่ ได้หมด อารมณ์เหมือนแบบว่ากูก็เล่นเต็มที่ของกูอะ เหมือนจะดูเบลตี้ซับสี่สุดขี้โม้หน่อยดิ อ่า
ๆ offlane เล่นตัวอะไรดีว่า
นี่มันเข้าเวรกันหมดเลยเหรอ
พร้อมไหม คนครบแล้ว
มันเข้าเวรกันหมดเลยเหรอ
ไม่รู้วะ อันหนึ่งบอกแป๊บหนึ่ง
What the fuck
อันนี้หาย ลองเปิด stream ดูเผื่อพรุ่งนี้
โอ้ยเฮียตอนนี้คน
stream
แม่งเล่นกันอยู่แบบ700,000ไอ้เฮียเซิร์ฟไม่ไปกลางไอ้สัส
ใช่เหรอ
เออ player in game now 700,000คนนะมึง
จัด อย่างกระตุกเลย
แล้วเพื่อนไปไหนกันหมดอ่ะ
นั่นน่ะสิเมื่อกี้ยังอยู่กันเลยมึงเข้ามาปุ๊บมันปุ๊บหายฟับเลยอะ
เศร้าเลยไอ้เนี่ยอย่างแย่
เหรอ มึงกดเลยละ
เดี๋ยวเลยเท้าทำ
เดี๋ยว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 
ถามมาในดินแล้ว เดี๋ยวดิเดี๋ยวดูเสียงกันนะ
แล้วเพื่อนไปไหนกันหมดอ่ะ
นั่นน่ะสิเมื่อกี้ยังอยู่กันเลยมึงเข้ามาปุ๊บมันปุ๊บหายฟับเลยอะ ทำไมภาพมันได้720เองวะ ถ้ากู stream ภาพ1070ได้ไหมวะเนี่ยสัตว์เอ้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้ป๊อปมึงใช้ OBS เป็นไหม
ไม่เป็นคือที่อะไรวะ
โปรแกรม stream อะ
ยังไม่เคยโหลดมาเลยสัตว์
ไหนลองเดี๋ยวกูลอง stream ภาพ อันนี้ก่อน
เพื่อนไปไหนมอมาก